สวัสดีครับ ผมโค้ชพล และนี่คือการรีวิว Belkin Slim Style Keyboard Case สำหรับ iPad ครับ สำหรับ Keyboard Case ของ Belkin ที่ผมถืออยู่ตรงนี้ ได้รับการออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดและเบากว่ารุ่นก่อนหน้า แบตเตอรี่อยู่ได้นานถึง หก เดือน รองรับ iPad Air รุ่นที่ หนึ่ง และรุ่นที่ สอง เชื่อมต่อได้ถึง สอง อุปกรณ์ มีคีย์บอร์ดภาษาไทยและอังกฤษ และมีปุ่มลัดสำหรับควบคุมความสามารถต่างๆ ของอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่ เช่น การสลับแอปพลิเคชัน หรือควบคุมเสียง และถ้าอยากคุยกับ Siri ก็มีปุ่มเรียกเธอขึ้นมาโดยเฉพาะครับ เอาละครับ เรามาดูการใช้งานจริงกันดีกว่า สำหรับขนาดของคีย์บอร์ดเคส พวกเราจะเห็นว่ามีขนาดเล็กกว่ากระดาษ เอ สี่ พอประมาณ ซึ่งความหนาของตัวเคสก็ไม่มากไปกว่าเหรียญสิบหนึ่งเหรียญ จากนั้นมันจึงเหมือนหนังสือเล่มขนาดพอดีพอดีที่สามารถใส่กระเป๋าเป้หรือกระเป๋าเอกสารได้สบายๆ และเมื่อเปิดออกเนี่ยจะเห็นว่าตัว iPad ถูกยึดติดไว้กับเคสอย่างแน่นหนาทั้งสี่มุม และแถบด้านล่างก็คือแม่เหล็กที่เมื่อเลื่อนไปบนฐานคีย์บอร์ดก็จะล็อกพอดีกับตัวฐานครับ และถ้าต้องการก็สามารถเลื่อนปิดคีย์บอร์ดทั้งหมดได้ และถือเหมือนกับเคส iPad ทั่วไป ทางด้านขวามือของเคสก็คือสวิตช์เปิดปิดตัวบลูทูธและพอร์ต ยู เอส บี สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ ซึ่งทาง Belkin แถมสายชาร์จมาให้ในกล่อง ส่วนอีกด้านก็จะเรียบสนิทไม่มีอะไรครับ และจะเห็นว่าปุ่มต่างๆของ iPad สามารถใช้งานได้ตามปกติเมื่ออยู่ในเคส รวมถึงลำโพงและ Lightning Port ด้วยสำหรับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีขนาดเล็กพอๆกับตัวเคส แต่เวลาใช้งานพบว่าใช้ได้ไม่ยากเย็นนะครับ โดยเฉพาะกับคนที่ใช้ Mac เนี่ยจะเรียนรู้ตัวคีย์บอร์ดได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนใช้ Windows ก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ไม่ยาก แต่ผมจะติดนิดนึงตรงปุ่มแถบขวาบนนะครับ ถูกย่อให้เล็กกว่าปกติ ที่ส่วนนี้ผมต้องใช้เวลาสักระยะเพื่อปรับตัว แต่ก็ชินในเวลาไม่นาน และสำหรับปุ่มลัดที่อยู่แถบบนซ้าย ก็ทำให้พวกเราไม่จำเป็นต้องละมือไปจากคีย์บอร์ดบ่อยๆ เช่นปุ่ม Home ปุ่มสลับแอป และที่สำคัญการสลับภาษาก็ใช้ปุ่มมาตรฐานบนเครื่อง Mac นั่นก็คือ Command Space ครับ และถ้าต้องการตัวเคสนี้ก็สามารถจำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้ถึง สอง เครื่องด้วยกัน เราสามารถสลับไปใช้อีกเครื่องโดยการใช้ปุ่มลัด และก็สามารถพิมพ์งานต่อได้เลย ดังนั้นสำหรับคนที่ต้องพิมพ์งานบน iPad นานๆ และต้องการคีย์บอร์ดที่พกพาได้สักตัว ลองพิจารณา Slim Style Keyboard Case ของ Belkin กันดูนะครับ ผมโค้ชพลจาก Sochiie แล้วใช้เทคโนโลยีให้ชีวิตสบายขึ้นกันนะครับ